สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูเดก้าสวยๆ เดก้า รหัสเครื่อง หก เอช เอช สองร้อยสิบ ครับ คันนี้ Isuzu เดก้านะครับ ยังไม่มีเจ้าของ อันนี้เพิ่ง แลบสีคัสซีเอามาตากแดดครับ นี่ สีแค่สียังไม่แห้งเลย เพิ่งเอามายกตากแดดนะครับ เพิ่ง พ่นเสร็จ คันนี้ยังไม่มีลูกค้านะครับ เอ่อ เป็นสองร้อยสิบทำสีแคสซี บังตอ อ่า ใต้แคปเลดแท้ๆครับ จากญี่ปุ่น พวกปั๊มลงปั๊มลมก็สวยแคสซีสวยครับ แหนบหนา แหนบโอ้โห สวย เครื่องก็ สวยครับ หัวยังไม่ทำสีนะ ทำสีขาว รอคิวครับ ยังไม่เก็บสีหัว ภายในก็ กำลังจะเริ่ม เก็บภายใน ผมก็ยัง สวยดี นี่เก็บเขาจะเก็บภายในนะครับ ภายในก็เดิมๆอย่างนี้แหละ นะ โอเค นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ราคา เดี๋ยวผมไปถามให้ นะครับ เดี๋ยวผมตอบในคอมเมนต์แล้วกันราคาคันนี้นะครับ อีซูเดก้าพี่ตัวนี้กันชนเลดหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจครับ
กันชนตัวไหน
จอดไว้เป็นรถธรรมดา
กันชนธรรมดา นะเราอยากจะได้ลงได้เลดเรามาสั่งเอานะครับขอบคุณนะครับ ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆสำหรับอีซูเดก้าคันนี้ นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับก็ที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อน เบอร์โทรเฮีย เบอร์ไหนอ่ะพี่ นะ คงจะรู้กันดีอยู่ นี่ไง เบอร์โทรครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง ศูนย์แปดเก้า เก้าสามแปด สามสามเก้าเจ็ดครับ ชื่อเฮียศักดิ์นะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ